สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ฮะเมื่อคืนนี้นะครับผมสำหรับในส่วนของดาวนะครับพี่ๆได้รวยได้เฮงได้ปังได้ตื่นมารับทรัพย์กันหรือเปล่านะครับผมสำหรับเมื่อคืนนี้เลยนะครับปล่อยไปหน้าไลฟ์สดสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับผมสำหรับในส่วนของหุ้นดาวโจนส์นะครับผมเน้นฟัน8รูด8ตัวเดียวเมื่อคืนนี้นะครับผมออกมา8บน8ล่างเลยนะครับแล้วก็ฟันไม่เดียวให้8 3แตกเน้นๆนะครับผมน่าจะได้ตื่นเช้ามารับทรัพย์ปังๆด้วยนะครับหนูขอขอบคุณดาวนะคะครั้งแรกโอ้โหปังมากๆนะครับผมยินดีด้วยมากๆเลยนะครับผมฟันให้เม็ดเดียว8 3 3 8แตกเน้นๆปังๆกันไปเลยสำหรับเมื่อคืนนี้40คนดูสวัสดีครับมา เสียดายดาวโจนจังคาหลับก่อนนะครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยววันจันทร์นะครับผมมาลุ้นมาลุยไปด้วยกันต่อนะครับสำหรับในส่วนของรอบเย็นวันนี้นะครับใครจะไปลุ้นใครจะไปลุ้นในส่วนของ3พี่น้องในส่วนของรอบอุตสาหกรรมนะครับผมขอคนละ1แชร์ครับไม่เกิน2นาทีเดี๋ยวเริ่มปล่อยในส่วนชุดแนวทางสำหรับรอบเย็นวันนี้ให้ครับมา แคปในส่วนของนะครับผมชุดนอยมัดรวมนะครับสำหรับรอบเย็นวันนี้นะครับจะเฮงจะปังไหมสมพงษ์ไม่ทราบแต่ละสถานีจะออกตัวไหนจะออกเป็นเลขอะไรนะครับผมปล่อยให้เป็นแนวทางสำหรับการใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับเห็นในส่วนของชุดแนวทางแล้วชอบค่อยตามเด้อนะครับผมเห็นแล้วไม่ชอบพี่ๆสามารถปล่อยผ่านได้เลยแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับผมพี่ถูกอย่างไรสมพงษ์กราบขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยกันขอให้เฮงขอให้ปังขอให้มีโชคร่วมกันขอได้รับทรัพย์กันทุกๆท่านทุกๆคนครับแคปในส่วนของน้องหน่อยสำหรับรอบเย็นวันนี้ครับ
อันไม่กี่บาท
ฟัน5วิ่งรูด5นะครับผมสำหรับในส่วนของชุดตัวเจาะวันนี้เน้นที่51 52แล้วก็57ฟันเม็ดเดียวนะครับผมเน้นๆคือ58 3 5 8ขอให้พี่ๆท่านโชคดีครับ อ่ะนะครับใครนะครับผมจะไปฟาดรอบอุตสาหกรรมสำหรับรอบเย็นนี้พี่ๆแคปครับ วันนี้นะครับผมขออนุญาตปล่อยเป็นในส่วนของชุดเน้นเลขชอบนะครับผมให้3ชุด3หางกันพลาดให้แบบนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครจะไปลุ้นในส่วนของสถานีใหม่วันนี้นะครับผมโอกาสแตกคิดว่าน่าจะแก้มือได้นะครับผมหลังจากที่เมื่อวานนี้พลาดไปวันหนึ่งนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยพาแตกเม็ดเดียวหางเดียวเลยนะครับผมกันมา3วันติดนะครับหลังจากนั้นมาหลุดเมื่อวานนี้วันหนึ่งกราบขออภัยพี่ๆด้วยวันนี้นะครับผมลองแก้มือกันดูว่าสมพงษ์จะแก้มือให้พี่ๆได้ไหมนะครับผมขออนุญาตวางเป็นชุดการพลาดให้แบบนี้แล้วกันสายรูดสายวิ่งครับเน้นวิ่งรูด3กับ5ใครเป็นสายวัดดวงอยากจะจับรูดตัวเดียวนะครับผมเลือกตัวที่ชอบได้เลย นะครับสำหรับในส่วนชุดตัวเจาะครับคัดมาให้3ชุด3หางคือ30 31แล้วก็51แบบนี้ครับ นะครับผมอุตสาหกรรมคือหวยอะไรคะนะครับผมเป็นในส่วนของสถานีใหม่ครับพี่ๆออกพร้อมกับรอบปกตินะครับผมเป็นนอยอุตสาหกรรมนะครับเวลาออก 16.30 นะครับผมออกพร้อมกับนอยปกติเลยเรียบร้อยเนาะมีใครยังไม่ได้แข่งในส่วนรอบอุตสาหกรรมไหมครับอีกหนึ่งรอบออกพร้อมกับรอบปกติเด้อนะครับผม พี่ๆสมาชิกใหม่ฝากกดติดตามช่องไว้หน่อยนะครับ 60 คนดูสวัสดีครับ <laughs> นะครับผม นะครับผมฝากพี่ๆกดติดตามช่องนี้ไว้นิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับฮานอยมัดรวมวันนี้นะครับผมทั้งรอบพิเศษปกติและ VIP ฟัน 5 วิ่งรูด 5 ตัวเดียวส่วนรอบอุตสาหกรรมวันนี้สถานีใหม่นะครับผมจริงๆสมพงษ์วางมาประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะครับผมสถิติไหลดีมากสูตรเข้าดีมากนะครับผมวันนี้จะเฮงไหมวันนี้จะแตกหรือเปล่ารู้น่าจะช่วยกันขอให้พี่ๆท่านโชคดีครับ ก่อนหน้านี้แตกมา3งวดติดเนาะนะครับผมแล้วก็เมื่อวานนี้หลุดไปงวดหนึ่งนะครับลองดูว่าวันนี้สมพงษ์จะแก้มือได้ไหมแต่มั่นใจว่าแก้มือได้นะครับผมอ่ะขอให้เฮงขอให้ปังครับ รอบอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับผมต้องบอกแบบนี้ว่ามันเป็นสถานีใหม่ที่สมพงษ์เนี่ยนะครับคือลองไปจับในส่วนของสถิติย้อนหลังดูแล้วก็รู้สึกว่าไอ้สูตรมันไหลดีก็เลยเกรงในส่วนของชุดแนวทางเนี่ยนะครับมาให้พี่ๆได้ลุ้นกันนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คือเข้าดีมากนะครับผมรอบอุตสาหกรรมมันจะออกพร้อมกับรอบปกติครับมันจะออกพร้อมนอยปกตินะสำหรับนอยอุตสาหกรรมนะครับผมก็ลองไปจิ้มลองไปลุ้นนะครับผมลองไปลุยกันดูได้นะครับผมสำหรับสถานีใหม่นี้ก็คิดว่าวันนี้ไม่น่าจะพลาดนะครับผมวันนี้น่าจะแก้มือให้พี่ๆได้นะครับผมก็ขอให้เฮงขอให้ปังทุกท่านทุกคนด้วยละกันนะครับนายมัดรวมวันนี้นะครับผมใครจะไปลุ้นในส่วนของรอบพิเศษปกติ VIP นะครับผมในส่วนของชุดแนวทางสมพงษ์ให้แขกไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็เดี๋ยวสมพงษ์จะขออนุญาตจบไลฟ์สดในส่วนของเบรกนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเฮงๆรวยๆปังๆนะครับผมได้รับทรัพย์ขอให้มีโชคร่วมกันทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผมเจอกันใหม่ไลฟ์สดรอบหน้าวันนี้ไปนะครับสวัสดีครับ